ราคาอาหารของโลกค่ะได้พุ่งสูงขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ แปด แล้ว แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตามสถิติเนี่ยนะคะ บอกว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วจนหลายฝ่ายก็เป็นห่วงนะคะว่าราคาอาหารโลกนั้นจะกลายเป็นวิกฤตอาหารเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ
อืม
สาม ปีที่แล้วเมื่อปี สองพันแปด หรือไม่นะคะ จากที่หลายๆประเทศที่มีการสำรวจกันเนี่ยนะคะจุดหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ อาจจะฝนตกมากเกินไปเจอพายุนะคะ ก็เลยทำให้พืชผลนั้นเนี่ยมันถูกทำลายไปนะคะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของราคาน้ำมันเหมือนกันนะคะ ที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งน้ำมันเนี่ยก็มีผลนะคะทำให้ความต้องการใช้พลังงานทางเลือก หรือว่าพลังงานชีวมวลนั้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นชีวมวลทำจากอะไรนะคะทำจากอาหารนะคะ ก็เลยมีการนำเอาพืชที่กลายเป็นอาหารนั้นไปทำเป็นพลังงานชีวมวลมากยิ่งขึ้น
อืม
ก็เลยส่งผลเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาอาหารนั้นมันสูงขึ้นค่ะ
ค่ะราคาอาหารสูงขึ้นแบบนี้นะคะทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ออกมาบอกค่ะว่าคงจะต้องใช้เวลาสักประมาณอย่างน้อย สอง ปีกว่าที่ราคาอาหารนั้นจะปรับตัวลงอีกครั้ง นั่นก็เป็นเพราะว่ากระบวนการผลิตอาหารวัตถุดิบต่างๆ กว่าที่จะผลิตออกมาและป้อนเข้าสู่ตลาดเพื่อทำให้ราคาอาหารกลับสู่ภาวะสมดุลอีกครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นหลักปีขึ้นไป
ใช่ค่ะ ดิฉันก็ไปสำรวจมาหลายแหล่งแล้วเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไปประเทศอินเดียมาก็ไปสำรวจราคาหัวหอมที่นู่นนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ขาดแคลนจนทำให้ราคามันพุ่งขึ้น แล้วก็การปรับตัวของชาวอินเดีย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่อินโดนีเซียกันบ้าง เพราะว่าที่นั่นเนี่ยพริกของเขาแพงนะคะ ฉะนั้นไปดูกันค่ะว่าชาวอินโดนีเซียนั้นเขาปรับตัวกันยังไงค่ะ ที่อินเดียเนี่ยหัวหอมเขาราคาแพงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาอินโดนีเซียเนี่ยพริกของเขาค่ะแพงนะคะ พริกของเขาเนี่ยใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องเคียงที่สำคัญมากที่ชาวอินโดทุกบ้านจะขาดไม่ได้นะก็คือซัมบัลนะคะ ราคาของพริกนั้นเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะคะ ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง สิบ เท่าค่ะ จากกิโลกรัมละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พุ่งขึ้นไปถึงราวๆกิโลกรัมละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ลดลงมาบ้างแล้วค่ะ อยู่ที่ราวๆกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ เช่นเดียวกับคนไทยที่ขาดพริกขี้หนูไม่ได้ ชาวอินโดนีเซียก็ขาดพริกชี้ฟ้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่แซมบัลหรือพริกชี้ฟ้าบดเป็นเครื่องเคียงสำคัญที่เพิ่มรสชาติให้อาหาร ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยในแต่ละมื้อ ฝนที่ตกหนักกว่าปกติในช่วงปลายปีที่ผ่านมา และอุณหภูมิที่สูงขึ้น สร้างความเสียหายให้กับสวนพริกในอินโดนีเซีย และทำให้พริกชี้ฟ้าขาดตลาด ราคาที่พุ่งขึ้นไปจากปกติ สิบ เท่าเมื่อปลายปีที่แล้ว ขณะนี้ลดลงมาแล้ว และพริกที่เห็นอยู่ที่ร้านนี้ก็นำเข้าจากประเทศไทยและจีน เพื่อบรรเทาวิกฤตพริกขาดตลาดค่ะ รีนี่วี คุณแม่ลูกสองบอกดิฉันว่า พริกแพงไม่ได้กระทบกับเธอหรือประชาชนทั่วไปมากนัก เพราะส่วนใหญ่เธอจะซื้อพริกชี้ฟ้าบดหรือแซมบัลสำเร็จรูปจากซุปเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งราคาไม่ได้ปรับขึ้นมาก แต่ราคาที่แพงขึ้นก็ทำให้ครอบครัวของเธอต้องกินแซมบัลน้อยลงกว่าปกติค่ะ รีนี่บอกว่าพริกแพงกระทบกับบรรดาร้านอาหารที่ต้องทำแซมบัลเองมากกว่า โดยเธอรู้สึกว่าแซมบัลตามร้านอาหารมีรสชาติที่ไม่แซ่บเหมือนเดิมค่ะ
I don't know, maybe they mix something inside, yeah.
In the sambal or what?
So yeah, sambal inside they mix with the tomato and the onion. Yeah, but they, they use only like this, but after the price is high, they use a little, but mix with other, maybe something
So
because the taste is different.
taste
Yeah.
you you can feel it from the um, the restaurant or, or the
Hmm. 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 Sometimes they buy, I, I think from others customer, they buy the very bad quality.
mm-hmm.
Yeah, uh, that spoiled chili. You know that? Yeah.
Uh-huh.
They're very dangerous, you know.
Do you know do you know
<laughs>
ความตื่นตระหนกเรื่องพริกแพงเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้ประธานาธิบดีซูซิโลบัมบังยุตโยโนถึงกับแนะนำให้ชาวอินโดนีเซียทำสวนครัวปลูกพริกชี้ฟ้าเขียวแดงเองที่บ้าน แต่เท่าที่ดิฉันพูดคุยกับชาวจาการ์ตา พวกเขาบอกว่าหากอยู่ในเมืองหลวงคงยากที่จะปลูกกินเองค่ะ
do you know anyone who who grows chili at home? Start growing chilies at home.
No, no, no. In Jakarta, no. You have to go.
Uh, why? Because it
We we don't have garden.
uh,
Yeah. You have to go to Bogor, Sukabumi, others.
hmm?
You can find this. They grow, they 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 use this.
ไม่ใช่แค่ราคาพริก แต่ชาวอินโดนีเซียบ่นว่าราคาสินค้าอื่นๆก็แพงด้วย ขณะนี้การแก้ปัญหาสินค้าแพง จึงเป็นหนึ่งในภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาลอินโดนีเซีย เพราะเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันเงินเฟ้อขึ้นสูงสุดในรอบเกือบสองปีที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมกราคม จนทำให้ธนาคารกลางอินโดนีเซียต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ครั้งแรกในรอบสองปีในเดือนเดียวกันเพื่อสกัดเงินเฟ้ออาหารแพงยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชาวอินโดนีเซียไม่พอใจและออกมาประท้วง จนทำให้อดีตผู้นำเผด็จการที่อยู่ในอำนาจนานถึง สามสิบเอ็ด ปีอย่างซูฮาโตต้องตกจากเก้าอี้ไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว